ไปทำอะไรกันนะไปทำอะไรกันนะไปด้วยดิ
ท่าเรือท่าเรือท่าเรือ
อุ้ย
โหเรียบร้อย
เอาเลยวะเอาเลยวะ อุ้ย เฮ้ยสีเขียวสีเขียวเดี๋ยวผมจะมาเฉลยทุกอย่างเอง เฮ้ยเป็น mimic ว่ะ เดี๋ยวผมจะอธิบาย role mimic ให้ฟังนะครับฆาตกรเนี่ยจะเห็น mimic ชื่อสีแดงฮะแต่ mimic จะอยู่ฝ่ายคนดี mimic จะไม่เห็นว่าใครชื่อแดงมีหน้าที่คอยไปเนียนหาตัวฆาตกรให้ได้นะครับแอบแฝงไปอยู่กับกลุ่มฆาตกรเพื่อคอยมาแอบบอกคนดีอีกทีหนึ่งว่าใครเป็นฆาตกรคล้ายๆกับพวกไส้ศึกอะไรประมาณนี้ มีหน้าที่หลอกล่อฆาตกรให้เผยไตออกมาครับ
รอใครบางคนแถวเนี้ย
บางคนแถวเนี้ย
คน
แล้วพี่จะไปทำ quest ไหนอะ
พี่
ไปทำอะไรกันนะไปทำอะไรกันนะไปด้วยดิ
ท่าเรือท่าเรือท่าเรือ
อุ้ย
โหเรียบร้อยเลยคนร้ายสาพี่เคผมไม่ใช่คนร้ายนะพี่ผมบอกไว้ก่อนผมเป็นนายอำเภอ พี่กิมเป็นคนร้ายใครจะ report ก็ได้ คนร้ายเนี่ยผมเป็นนายอำเภอก
ดเลยกดเลย กดเลย
งั้นงั้นปล่อยผ่าน
เร็วสัตว์
ไอ้ไหน
ไม่ไม่ใช่ ผมจะซื้อใจพี่กิฟต์เพราะถ้าผมบอกว่าผมเป็นนายอำเภอนะแม่งจะกดฆ่าผมแน่นอนผมเลยบอกว่าผมเป็นบอดี้การ์ดผมจะปกป้องพี่มันจะได้ไม่มันจะได้ไม่กล้าโหวตผม จะได้ไม่กล้าแบบฆ่าผมแล้วผมก็รอจังหวะที่ลูกโม่ผมอะแม่งอยู่ในปืน
แล้วเป็นไง
แล้วหัวมันก็แตกแล้วกูก็ไม่ตาย
แสดงว่าพี่กิฟต์อะน่าจะเป็นฆาตกรเว้ยหรือไม่ก็นั่นแหละมีคนเหลี่ยมคน
ไม่ก็พอคอน
เออ
ใช่เว้ย
ใครที่เป็นโจทย์ในตาท้ายๆตาที่แล้วก็รีบหนีกันนะครับ อาจจะมีการเก็บโจทย์เกิดขึ้น ลงท่อได้รีบลงนะครับไม่เป็นไร
เปิดกันเร็วจังวะ
ผมเป็นนายอำเภอที่ดี
ไอ้นายนี่ไม่ว่าโจรนะครับโจรอีกทีหนึ่งอันตรายเป็นบ้าเลยวะ
ตายคนแรกโคตรเหงาบอกเลย เฮ้ยแสดงว่าเราปลอดภัยแล้วทั้งคู่ชัวร์
ปลอดภัยพี่ชายพี่อยู่ข้างผมผมจะปกป้องพี่
จัดไปตำรวจชัวร์ใช่ไหมเราอ่ะ
เฮ้ยพี่สงสัยอะไรในตราในอำเภอของผมเนี่ยผมดูแลเมืองนี้มาหลายเอามันเข้าตรงไหนวะ
อย่าอย่ายิงกันนะยิงกันนี่เหงาเหงาคู่เลยนะ
มั่นใจตัวผมได้พี่บอกโลผมมาได้เลยผมจะดูแลพี่เอง
เป็นเป็นฝ่ายเดียวกันเป็นฝ่ายเดียวกันนะ
โอเคโอเคไว้ใจได้ไว้ใจ
ไว้ใจได้ เฮ้ยเฮ้ยว่านทำตัวน่าสงสัยนะว่านทำอุ้ย
อะไรว่าแค่เดินเฉยๆพี่
เจอศพตรงไหนอะ
เจอตรงตรงที่ไอ้ที่มันเป็นที่ไฟอยู่เมื่อกี้ได้ยินเสียงไฟอ่ะกับได้ยินเสียงพี่แหบอ่ะแล้วก็พี่แหบแตก
นี่คือเบิร์ดบอยกูเลยว่ะพี่บอกพี่บอกพี่บอกอยู่กับกูเมื่อกี้
ไม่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 แต่ว่าเขาอ่ะแค่ได้ยินได้ยินเสียงแบบพูดขึ้นมาแล้วเสร็จแล้วก็ฟุบหายไปเลย
เสร็จแล้ว
พี่อยู่กับผมเมื่อกี้พี่เห็นหรือเปล่า
เห็นอะไรไม่เห็น
พี่ไม่เห็นพี่ว่าผมเดินตามพี่แล้วพี่ก็วิ่งฉีกขวาไปแล้วบอกว่าไอ้นี่เจอ
แล้วเห็นใครอีก
มูลอยู่นะ
เห็นมีแค่พี่บวชแต่ว่ามันมีคนวิ่งมาสองคนแล้วจำสีไม่ได้
เออจำสีอีกสองคนไม่ได้ได้ยินแค่เสียงไฟอ่ะ
ใช่ค่ะ
ผมไม่เห็นนะ
หนูได้ยินเสียงไฟเดินออกไป
อุ้ย
อุ้ย
เอ้า
เอ้ยยิงใครอ่ะ
ไปบอกโลใคร
อุ้ย
ใครอะ
เขาพูดอยู่กลางประชุมเลยว่าเขาเป็นตำรวจอ่ะใช่ไหม
สามเจ็ดสองเจ็ดขอสวัสดีให้แก่ท่าน
ไปดีนะ
หัวหัวลั่นเหงาเหงาบอกเลยเหงา
ไม่ไม่
นี่คือมันยิงแล้วมันยิงแล้วมันได้อะไรอ่ะ
มันมันก็ตายไงก็ก็เอาคนออกได้หนึ่งคนไงถ้าทายถูก
ไม่รู้ว่าใครยิง
อืม เมื่อกี้การที่เขาจะรู้แล้วเขากล้ายิงแปลว่าเขาก็ต้องเชื่อใจแสดงว่าลุงไนท์เป็นตำรวจจริงถึงโดนยิงได้เพราะว่าฆาตกรน่าจะไม่ยิงพวกเดียวกันเอง ลุงไนท์เป็นตำรวจจริง แปลว่าพี่กิฟที่โดนยิงไปตอนแรก ก็เป็น ตัวเลวตัวหนึ่งแต่ไม่รู้ว่าตัวอะไร แล้วต้องไปเอาข้อมูลจากฆาตกรมานะฮะ อุ้ย อีหยังอ่ะ
เหตุการณ์สั้นๆเลยพี่ไอ้เหี้ยพี่เหมือนเป็นแคนาเดียน
มือนะ
ใครเป็นแคนาเดียน
หนูเนี่ยเป็นแคนาเดียนหนูเนี่ยเป็นแคนาเดียน
ไอเจนนี่อ่ะสองรอบแล้วรอบที่แล้วมันก็เป็นคนเจอพี่
เจนนี่เจนนี่ฆ่าฆ่าแคนาเดียนหรือข้างนั้นอ่ะ
พี่หมื่นสั่งเสียผมว่าพี่หมื่นมันเป็นแคนาเดียนแค่นั้นแหละก่อนที่มันจะแตก
หนูบอกว่าหนูเป็นแคนาเดียน
พี่บอกผมว่าผมรู้แล้ว
ยังไงอะ
ล่าง
ล่างเหรอ
โถจะมาโบยโบยฉันเหรอไม่หีเทอร์โบ
พี่พร้อมจะโหวตอยู่แล้วคนเนี้ยส่วนตัวอยู่แล้ว
ตายตรงข้างกูเหรอ
ให้กดแชร์ กับไออัพเลย
หายแล้ว มีใครอยู่ไหมมีใครอยู่ไหม เฮ้ยใครอ่ะ
สวัสดีครับทำ quest อยู่
ทำอะไรอ่ะ
ตีหนูจ้ะ
ตีหนู เอ๊ะ
พี่เห็นใครบ้างเลยพี่พี่เค
นี่นี่ฝั่งขวามีคนหนึ่ง
ไอ้เชี่ยมันขึ้นว่าถ้าไม่ทำภารกิจจะโดนเตะมันทำไมนะธนาคาร
อุ้ยแวบ
เฮ้ย
ไม่เข้าใจอะไรนะไม่เข้าใจ
เอาเลยวะเอาเลยวะ อุ้ย รู้แล้วรู้แล้วหนึ่งคน <laughs> รู้แล้วหนึ่งคน เฮ้ย สีเขียวสีเขียว และผมมีข้อมือผมมีข้อมือ
ข้อมูล
อ๋อนึกว่าจะไม่มีคนแก้ให้ละผมเป็นคนมุดท่อเมื่อกี้ชัดเจนมากเลย
ผมเองผมเองผมมุดท่อผมมุดท่อผมมุดท่อได้
หางตาผมเหลือบไปเห็นสีเขียวกำลังมุดท่อก่อนที่ report จะเด้ง
ไม่ใช่ฆาตกรแต่ผมบอกอะไรบ้างไม่ได้เดี๋ยวโดนเก็บ
พี่เคพี่เป็นพี่เป็นอะไรพี่
พี่เป็นคนดีมากๆเลย
ว่าคุณสงสัยสามคนมีพี่เคพี่แบงค์แล้วก็ไอ้อ้ำ
ฮะ
อ้ำมากสุดแล้วก็เป็นเป็นพี่เคแล้วก็ไอ้พี่แบงค์
เดี๋ยว
คนที่ชื่อเคไม่น่าใช่เพราะว่าเขาผมมีโอกาสโดนผมอยู่สองต่อสองเขาบ่อยมาก
เออเห็นว่านี่นี่มีคาถามีการโบยมั่ว
ก็ไม่เคย
ไม่ผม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 อยู่กับพี่แพรผมอยู่กับพี่แพรผมมั่นใจว่าแพรกับว่าเป็นคนดี
คนตลอด
แต่เดี๋ยวผมว่าอ้ำเป็นเพราะว่าอ้ำมันพยายามวิ่งชิดผมแปลกๆแล้วไม่พูด
ใช่ใช่ใช่
ไม่ผมก็พูดแล้วพี่ไม่ได้ยินหรอ
เองพูด
แบบว่าสองคนตลอดแล้วก็พูดว่าใครเป็นคนดีนะ
ผมว่าอ้ำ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 ว่าอ้ำว่าอ้ำ
อ้ำ
อ้ำก็ไม่พูดอะไรเลยเหรอ
คนไหนคืออ้ำ
เฮ้ยเนียนปะไอ้มิคาสะเก็บมันเลยพี่แบงค์อะเป็นแล้วแน่ๆหนึ่งคนสารภาพมาเองเลยอะไรเฮ้ยเฮ้ยเอ้า
สีเขียวค่ะค่าหน้ากระดิ่งเลย
โอ้ my god
สีเขียวค่าหน้ากระดิ่งเลย
เอางั้นผมฟังผมมีประโยคไม่ค่อยมาก
พูดพูดพูดเลย
กับพี่มิคาสะนะครับแล้วแล้วเขาก็หมอกลงแล้วเขาก็บอกให้ขึ้นไปข้างบนไปกดกระดิ่งแล้วผมก็เดินสวนมิสเตอร์ดี
อ๋อทุกคนครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเฉลยทุกอย่างเองครับเว็บเนี่ยนะฮะตอนเริ่มมาผมสตาร์ทที่มิสเตอร์ดีแล้วผมก็พูดกับมิสเตอร์ดีว่าต้องเอาแล้วแหละมิคาสะแล้วเว็บเนี่ยมิคาสะตาย
ไม่มีคำพูดคำนี้เลย
ผมเป็นคนพูดคำนี้
มั่วจัดจัด
ผมบอกว่า
ไม่มีคำนี้ออกมาจากปากเลย
ผมพูดว่าต้องเอามิคาสะแล้วเอาเลยว่ามิคาสะเสร็จแล้วเว็บนี้มิคาสะตายมิสเตอร์ดีแน่นอน
แพ้ไม่ได้อยู่กับไฟหรอ
แล้ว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 ยังไม่จบ wave ก่อนหน้านี้ wave ก่อนหน้านี้
พี่พี่ฟังผมแล้วกันอ่ะพี่พี่ไฟสงสัยผมฮะแล้วคนที่สองก็คือดับ DoubleK แล้วอยู่ดีเขามาโบยผม
ตกใจอะสิ
โหวตไอ้อ้ำก่อนโหวตไอ้อ้ำก่อน
อ่ะคือคือโหวตผมออกก็ได้แต่ผมก็จะบอกว่าอย่างเงี้ย
ผมจะบอกอีกคนหนึ่งใน wave ต่อไปใน wave ต่อไปผมจะบอกอีกคนหนึ่งถ้าผมรอดถ้า
นะ
ถ้าพี่แบงค์ยังจำได้อยู่ว่าผมบอกก็เอาเลยเปล่าไปรอไปรอตบปุ่มเลยกูไปรอตบปุ่มเลยพี่แบงค์พี่แบงค์แบงค์จะฆ่าผมนะผมขอนะพี่เดี๋ยวมันต้องมีคนแก้เว้ยเราไม่ต้องรีบมันต้องมีคนแก้แน่ๆอย่ารีบอย่ารีบมีคนแก้มีคนแก้อยู่แล้วมีคนแก้ดิแก้ดิ เอ้ยเรียบร้อยจบชนะ เออเดี๋ยวผมจะมาเฉลยทุกอย่างเองก็ wave เมื่อกี้นะครับผมมาเกิดกับมิสเตอร์ดีแล้วเริ่ม wave มาผมพูดว่ามิคาสะต้องเอาแล้วปะแล้วปรากฏว่าพอสุดท้ายเนี่ยอ่าสีเขียวอ่ะทะเลาะกับอ่ามิสเตอร์ดีใช่ไหมใหญ่มากๆเนี่ยทะเลาะกันเพราะว่ามีการปาดมิคาสะกันหน้าหน้ากระดิ่งถูกป่ะเมื่อกี้คือสีเขียวกับมิสเตอร์ดีเนี่ยสองคนเนี่ยต้องมีคนใดคนหนึ่งปาดแน่นอนในศพเมื่อกี้ถูกไหมแต่ว่ามีอยู่ wave หนึ่งที่ผมพูดขึ้นมาว่า เอาเลยเปล่า เอาเลยเปล่า แล้วมันก็มีคนมาปาดต่อหน้าผมเลยเว้ยคนนั้นก็คือพี่แบงค์ครับ พี่แบงค์ไซเบอร์แคทครับ <laughs> พี่ผมเป็น mimic พี่
เรียบร้อย
ต่อหน้าผมเลยพี่พี่ผมอ่ะผมมาเดินเดินเดินม่อนเลยเว้ยแล้วผมก็พูดว่าเอาเลยเปล่าเอาเลยเปล่าเอาเลยเปล่าแล้วมันไม่มีใครปาดเลยเว้ยมีพี่คนเดียวปาดต่อหน้าผมเลย พี่ผมชื่อแดงแต่ผมเป็นฝ่ายดีอะพี่
ช่างกล
ถ้าถ้าโหวตพี่แล้วยังไม่จบแปลว่าฆาตกรคนสุดท้ายอาจจะเป็นใหญ่มากๆเพราะว่าทะเลาะกันแค่สองคนคือมิสเตอร์ดีกับใหญ่มาก
ไม่แต่พี่เคแต่งเรื่องก็ได้ป่ะพี่เคอาจจะแบบว่าเขียนนิยาย
ๆไม่ไม่ถ้าถ้าไม่ใช่พี่แบงค์หรือใหญ่มากๆนะโหวตพี่ได้เลยชัวร์ล้านเปอร์เซ็นต์
ไม่ก็ถ้าไม่ใช่พี่แบงค์ว่าก็โหวตพี่แล้วอ่ะพี่เค
เฮ้ยมันต้องใช่แล้วแหละ พี่อะหลอกหลอกซื้อใจเขามาตลอดสอง wave เลย ชัวร์ น่าพี่แบงค์พี่ต้องยิงพี่แบงค์
ทำไมเวลาว่านเป็น mimic แล้วว่านบอกเอาปะล่ะไม่เห็นเป็นแบบพี่เคบ้างวะ
พี่แบงค์
พี่ต้องยิง mimic
พี่พี่แบงค์ปาดต่อหน้าผมเลยพี่
ไม่เห็นมีใครไอ้นี่เลย
Bring it, bring it back, bring it back, bring it, bring it back, bring it, bring it.